สวัสดีครับ วันนี้ เพิ่งไปยิงปืนมา ก็เลยจะมาถอดล้างครับ ตัวนี้เป็น Colt Government Model Series เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เป็น Caliber เก้า มม นะครับ เดี๋ยวจะมาลองขั้นตอนการถอดล้างดู เริ่มแรกเดี๋ยวขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเขียนเขียน Government Model Colt Automatic Caliber เก้า มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยครับ เริ่มแรกก็เอา สปริง นี่ออกนะครับ นะครับบูท เพิ่งไปยิงมาก็เดี๋ยวล้างปืนกันเลยครับ จะเห็นว่า มีคราบเขม่าอยู่นะครับ นะครับ เขม่าพวกนี้แหละที่ จะทำให้ปืนเป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวเราลอง ครับลองเอา แส้ลง ครับมองไปข้างในลำกล้องก็จะมี คราบคราบอยู่นะครับก็เดี๋ยว เอาออกให้หมดเลย ครับ เยอะโห แค่ลำกล้องลำกล้องอย่างเดียวก็คราบดำเต็มเลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบปืน มันเยิ้มๆเท่าไหร่นะครับก็พยายามจะ ทำความสะอาดเสร็จก็จะเช็ด น้ำมันออกให้แห้งที่สุด โอเคลำกล้อง ได้แล้วไปวางไว้ก่อน ส่วนอื่น ส่วนอื่นก็ทำด้วยครับ ก็ทำมันทั้งหมดนะครับ ทำเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง ครับไปตั้งไว้ ไกลหลอด ไกลหลอดก็ดำ ดำหมดเลย ก็ไม่ค่อยมีความรู้ เรื่องอาวุธปืนมากนะครับก็อาศัยฟังฟังเอา แล้วก็ ก็บอกว่ามันต้อง ให้ตัวน้ำมันอะ เราก็ไม่ค่อยชอบปืนที่มัน ฉ่ำไปด้วยน้ำมันหรอก แต่ว่าก็ไม่อยากเจอสนิมนะครับ สปริงก็ด้วย มันเป็นสองอัน สปริง ปืนผมซื้อมา แล้วก็ ไม่ได้ไปแต่งอะไรเลยนะครับ เดิมๆเลย เอ่อ แต่งไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้จะแต่งไปทำไมด้วย บางทีก็ใช้ปรับ ตัวเราเองให้เข้ากับปืน มันก็ได้อยู่นะครับ ไม่ต้องไปปรับปืนให้เข้ากับตัวเรา แต่บางคนก็ ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกัน คราวนี้ก็มาถึงสไลด์ปืน นะครับ โอ้โห นี่ครับ ดำเลย เขม่าเยอะจริงๆนะครับ ถ้าใช้ปืนเราไม่ทำความสะอาดนี้ผมว่า เกิดความเสียหายขึ้นกับปืนได้จริงๆเลยเนี่ย อืม โอ้ดูผ้าผมครับ โอ้ เห็นเขม่าเลยครับ เขม่ามันเป็น โอ้ดำๆขึ้นมาจริงๆครับ ไม่ทราบว่า มองผ่านกล้องเห็นหรือเปล่า โอ้โห ขออนุญาตลองเปลี่ยนผ้าดูอีกผืนหนึ่ง ดูครับคราบ เขม่า จริงๆแล้วพอเวลาไปยิงเสร็จกลับมาก็ควรจะล้างเลยนะครับแต่ว่านี่ผม ทิ้งไว้ข้ามคืนคืนนั่นแหละ ลืมครับกลับบ้านมืดแล้วก็ หลับไปเลย ก็ด้วยสายตานะครับมองให้มัน สะอาดที่สุด ผมก็ดูดูหลายๆคลิปมานะครับแล้วก็เอามา มาล้างดู ยากเหมือนกันนะครับลึกอยู่เหมือนกัน ส่วนใหญ่ คนที่ซื้อปืน โมเดลแบบนี้นะครับ ผมเห็นเขาใช้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดสี่ห้ากัน นะครับ เพราะว่า โค้เขา โค้มันต้องจุดสี่ห้า นะครับ แล้วทรงรูปทรง เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างนี้ รูปทรง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างนี้มันต้องจุดสี่ห้า แต่ส่วนตัวผมนี่แหละ ที่ไม่ค่อยชอบจุดสี่ห้าเท่าไหร่ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมก็เลยซื้อเป็น เก้ามมมา ตอน ตอนนั้นที่ซื้อก็ประมาณปีที่แล้วนะครับ ซื้อตอนปีหกสอง ราคาที่ผมซื้อมาก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ โอเค ตัวสไลด์ เรียบร้อย ครับ คราวนี้ก็ตัวโครงปืนนะครับ โครงปืนก็มีเขม่าเหมือนกันเนี่ย ถ้าสังเกต โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ โอ้ ปืนนี้ที่ยิงเสร็จแล้วไม่ได้ล้างนี่ไม่ได้เลยนะครับ เสียหายแน่นอนครับ อืม นี่ผมยังล้างช้าไปวันหนึ่งนะเนี่ย โอ้ย ดูครับ ก็ประมาณว่าล้างไปครับ ทุกช่องทุกรูทุกซอก ล้างไปขัดไป โอเค เท่าที่มองด้วยสายตานี่ก็ โอเคนะครับ ตามซอกตามรูที่ เห็นว่ามีเขม่ามันจับอยู่เนี่ย ผมก็เอามันออกหมดเลยครับ ครับ ที่มองเห็นด้วยสายตานะครับ เอาออกหมด ดูผ้าผมสิครับ ดำทั้งสองผืนเลย <laughs> นี่ปืนกระบอกเดียวเนี่ย ดำได้ขนาดนี้ โต๊ะทำงานผมก็พานดำไปด้วยครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนประกอบครับ ส่วนใหญ่ก็ สัก สามเดือนครับ สามเดือนครั้งเอาไปยิงสักครั้งหนึ่ง ลูกเนี่ยผมเคยดู อันนี้มันใส่ลูกขนาด เก้ามิลลิเมตรได้ ได้เก้าลูกนะครับ แม็กมัน แมกกาซีนมันใส่ได้เก้าลูก นะครับ เป็นแม็กแบบ แถวเดียวอย่างนี้ นะครับ สอง สี่ หก แปด ได้เก้า เก้าลูก ครับ ผมก็ใช้ลูกอยู่สองชนิดนะครับ สามลูกบนสุดผมจะใช้อันนี้ เพราะเคยเหมือนฟังแล้วมีคนแนะนำมาว่า ลูกแรกๆอ่ะมันต้องหยุดให้อยู่ครับ เราไม่ได้ใช้ตัวจุดสี่ห้าเราใช้เก้ามมก็เลย เอานี่แหละหัวรูนี่แหละนะครับเป็นสามลูกแรก แล้วก็ลูกหัวบอลธรรมดานะครับ ตามในอีกสี่นัดหลัง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนประกอบปืน ก็อาจจะประกอบไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ ก็ ดูกันครับ เริ่มจากตัวสไลด์ครับ ใส่ลำกล้องนะครับ ลำกล้องใส่ตรงนี้เขาเรียกตรงเตงครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตรงเตง แล้วก็ไงต่อ วางไกด์หลอด นะครับ ใส่สปริงเลยไหม สปริงมันจะมีเขาทำเป็นสีแดงมาให้นะครับ ก็เอาสีแดงเข้าไปอยู่ข้างด้านใน อย่างนี้ นะครับ แล้วจากนั้นก็ เอาโครงปืนใส่เลย ครับ ครับแล้วก็ให้ตรงเตงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ให้มาอยู่ตรงในรูนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป โอเคอยู่ตรงละ นะครับ เลื่อนสไลด์ให้ ไอ้ตัวเนี้ย มันมาอยู่ตรงนี้นะครับเราถึงจะ ถึงจะกด นะครับโอเคตัวนี้ลงไปได้ นะครับอันนี้ก็เหลือใส่ ตัวที่ครอบอันนี้เวลาใส่ระวังนะครับ มันชอบกระเด้งครับ นี่นะครับ พร้อมกับตัวบูท เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค นะ อ๋อให้บูทอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ สปริงหย่อนลงไปยังไงก็ มันจะเข้ากับไกด์หลอดพอดีเลยนะครับ ก็จะยัดตัวนี้ลงไป ให้กดนะครับ เครื่องหนึ่งก่อน ครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ เช็ดอีกสักทีนะครับเอาคราบไขมันจากมือเรา นะครับ เพราะที่มือเรามันก็มี มันๆเหมือนกัน นะครับ นะครับตัวนี้พอเวลา ขึ้นลำแล้วถึงเซฟถึงจะใช้ได้นะครับเซฟ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปต่อไปแล้วกันครับเดี๋ยวเผื่อจะมีปืนอีกรุ่นหนึ่ง นะครับมาถอดล้างให้ดูกันอีก สวัสดีครับ